แม่นบ่อำมาลา
สองอันเนาะ
สองแม่นเลย
เบาดำมาหันเพิ่นได้สาม
อืม
Daen หันได้สองเนาะเท่าใดก็ไปเอาค่ะ
อืมใช้ยังใบสามพันสองใบหกเนาะ
ใบละบาท
ใบละบาท ถูกว่ามายัง
ถูก ได้แล้ว
ได้แล้วยืมเงินพอนะว่าง่ายๆเด้อก็สิโทรศัพท์อันพี่น้องแล้วก็สิมาให้เพิ่น
แต่ตอนนี้ก็ยังบ่จุกบ่
ตอนนี้ยังบ่จุบ
ได้เลยเนี่ย
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งดีใจบ่
อยาก ใจแห้งอยากให้ กราบสวัสดี เอฟ ซี มาสู่ทุกคนเนาะบ่สิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศวันนี้ก็มาพบกับสอง Daen เมืองชนคือเก่านะพี่น้องหรือว่า Daen MX นะเนาะตอนนี้แสดงก็สิได้ อัน ไปเอาพินเนาะพี่น้องคือไอ้ที่เพิ่นว่าพินมาฮอดแล้วเนาะแต่แสดงยังบ่ทันได้ไปเอาเนาะไอ้ดำหาเพิ่นไปเอาก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสิไปเอาเนาะพินก็บ่ได้ใกล้ดอกอยู่ในเมืองเองเนาะพี่น้องอยู่ในเมืองชนนี่เนาะเราสิไปเอาอยู่ห้องการไปรษณีย์เนาะ ตอนนี้กำลังไปกับแม่นะพี่น้อง ไปกับแม่คือเก่า ตอนนี้น้องตอนนี้เรากำลังเดินทางไว้เนาะมื้อนี้ก็ลมลม คนกำลังเลิกโรงเรียนอยู่พี่น้องตอนนี้กำลังสิบเอ็ดโมง ตอนนี้เราก็มาหอยเนาะสิมาถามว่าพี่เนาะ อ่ะนะมาเอากัน
เอาเจ็บ ฮะ
นี่คือของการไปรษณีย์นะพี่น้อง
บ่เพิ่น บ่เพิ่นสิเอานำเท่าใดเนาะ
ชื่อนี่บอกอำมาลานี่บอก แม่นบ่อำมาลา
สองอันเนาะ
สองแม่นเลย ว่าเราก็เมื่อนางเมื่อ หกพันกีบ สามพัน
เดี๋ยวสองอันเนาะพี่น้อง แต่พินก็บ่มีความหมายเพราะว่าเราได้กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ของการไปรษณีย์นะพี่น้อง
วันนี้เราก็สิเมีย หารายเดือนเติบเพื่อสิได้
อือฮึ
เขาก็มาเนาะ
อ่าฮะก็ว่า
ตอนนี้เราก็ไปเอาพินมาแล้วก็มาแวะหาเอื้อยทิพย์เนาะแล้วก็
แล้วบ่ เอาผลงานมาให้เบิ่ง
เอาผลงานมาให้เบิ่งเนาะ ได้สองอันพินค่ะ
อ่าเมื่อวานนี่หันเบาดำมาหันเพิ่นได้สาม
อืม
แดนหันได้ซองเนาะเท่าใดก็ไปเอาเงินไปเอาอันนะค่ะ
อืมใช้ยัง ใบสามพันสองใบหกเนาะ
ใบละบาท <laughs> ได้เสียเงินใบละบาทเนาะพี่น้อง
ใบละบาท
คืออันน่ะ เฮ็ด YouTube คือเว้าไปเมื่อวานนี้เนาะก็คืออ่าในการเฮ็ด YouTube เมื่อเฮ็ด YouTube ผ่านเนาะก็คือ อ่าเขาจะให้สมัครหรือว่าเป็น partner ของ YouTube ก็คือเปิดรับหรือว่าเปิดสร้างรายได้เนาะพี่น้องก็จะมีโฆษณาเข้ามา เมื่อมีโฆษณานั้นก็คือ
แม่น
เงินรายรับของยูทูบเบอร์หรือว่าเจ้าของช่องนั่นเองเนาะซึ่งก่อนที่ จะมีเงินเข้าบัญชีเฮาเนาะคือ คือ YouTube นี่จ่ายเงินเฮานี่ก็คือจะจ่ายผ่านบริษัท AdSense ซึ่งบริษัท AdSense นี่จังมาจ่ายให้เฮาอีกต่อนึงเนาะซึ่งหลังจากที่แบบเฮาผ่านกฎแล้วเฮาก็ต้องสมัคร AdSense ก็คือสมัครตัวนี้แหละเนาะบัญชี AdSense แล้วก็เอา
เอาพิน
AdSense นี่มามัดกับบัญชีธนาคารที่เฮาใช้ปกตินี่เนาะพี่น้องแล้วจึงรับเงิน ซึ่งการอ่า ขอ สร้าง AdSense แล้วนี่ก็คือต้องขอพินเนาะคือขั้นตอนสุดท้ายของเงิน จะเข้าเฮานี่ก็คือต้องเอารหัสพินตัวนี้ไปยืนยันตัวตนหรือว่าไป confirm เนาะเพื่อที่จะ อ่ารับเงินในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองแต่ว่าคือ สองทีบสอง อ่าแดนเนาะ
อืม
แล้วก็อีกหลายๆสองเนาะส่วนหลายก็สิใส่เป็นวิธียืนยันตัวตนออนไลน์เนาะหลังจากขอพินสี่เทื่อแล้วบ่ได้เนาะพี่น้องคือพินนี่เฮาต้องฝ่าวขอย้อนหยังย้อนว่าคือสมมุติว่าเฮาเฮ็ด YouTube
แม่น
มาแล้วเนาะ และ เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยรายเดือนแล้วเฮายังบ่ได้พิน
ก็บ่ได้เงินคือเก่า
สุดท้ายเป็นจั่งใดนอกจากบ่ได้เงินก็คือจะถูกปิดโฆษณาเนาะซึ่ง
อืม
ผ่านมาสองน้องเดียนี่เคยเป็นก็คือบ่ได้พินคือกันนี่เนาะ
อืม
แล้วก็ YouTube ปิดโฆษณาบ่มีโฆษณาเข้าก็คือรายได้บ่เข้าจนกว่าเราจะได้พินมายืนยันซึ่งตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าห่วงสำหรับยูทูบเบอร์น้องใหม่ก็คือต้องได้ระวังเนาะบ่ให้มันเกินประมาณ ห้าหกเดือนขึ้นจั่งซี้นี่
ห้าหกเดือนจักเดือนนะ
แม่น อันนี้แดนนี่เดือนเดือนเจ็ดเนาะผ่านกฎนี่
อืมเดือนเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด <laughs> เกือบเนาะ
อืมเกือบ
อ่าพอดีเป็นเดือนที่ห้าแต่ว่าเราเรายืนยันตัวตนพอดีเดือนที่ห้านี่แหละเนาะซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่ข้อควรระวังค่ะเนาะพี่น้องก็คือ ข้อพินนี่ก็คือจะมี ข้อกำหนดว่าเงินใน AdSense หรือว่าเงินรายได้จาก YouTube เราต้องครบสิบดอลลาร์ขึ้นไปเนาะจึงสามารถขอพินได้ซึ่งจะขอพินได้สี่เทื่อซึ่งถ้าขอสี่เทื่อแล้วบ่ได้ก็คือจะได้ยืนยันตัวตนออนไลน์ที่ที่เว้าไปในมื้อวานนี้เนาะแล้วก็การขอพินสี่เทื่อนี่ก็คือจะขอได้ทุกๆสองหาสามอาทิตย์เนาะก็คือเพิ่น
แม่น
จะส่งพินให้เฮาหลังจากที่เฮาขอคือสมมุติว่าเฮากดมื้อนี้อ่ะส่งส่งขอพิน
อืม
ประมาณสองหาสามอาทิตย์เขาสิส่งมาฮอดลาวคือสมมุติว่าสองอาทิตย์ยังบ่เห็นก็หมายถึงว่าได้ขอใหม่อีกได้แต่ถ้าสำหรับคนใดที่บ่จื่ออาจจะขอในวันที่มื้อนี้ของเดือนหน้าก็ได้แต่ว่ามันก็ช้านั่นแหละแต่คันดุเบิ่งก็คือ
อืม
สองสาม อาทิตย์เขาไปเจาะเบิ่งเทื่อนึงแล้วก็ขอให้ทันฮอดสี่เทื่อแล้วเพิ่นก็จะใส่วิธียืนยันแบบที่ที่บอกไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือพินอ่าแต่ว่าบ่ได้ใส่ดอกเพราะว่าตอนนี้เฮายืนยันตัวตน
เขายืนยันตัวตนเอาเนาะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ข่าวดีคือมื้อนี้อิหยัง
มีเงินบอกสิมันสิบ่ติดลิขสิทธิ์
บ่บ่เป็นหยังคือเมื่อกี้เนาะ
อืม
อันน่ะเดี๋ยวเอาวิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้มาใส่เนาะพี่น้องเอารุ่น
ลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ยออกมาเทียบประเทศมันสูงมาอืมเขาว่าเงินเขา
เออมันเข้าแล้วนี่นะคันมันเงินเข้าแล้วมันสิได้เสียสองดอลลาร์เข้าบ่
ยังทันได้เบิ่ง
<laughs> รุ่นเนาะเข้าบ่แดง
ได้ข่าว
เข้ามัน เข้าแล้ว
ร้อยร้อยสิบสอง
เด้ได้อะเด้เบิ่งกวดเบิ่งดูมันสิเขียนว่า Google บ่ Google ส่งมาอืม
ตัดลายเนาะเงินห้าร้อยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเหลือ
เดือได้
ร้อยสิบสอง
เก้าสิบสองบ่
เหลือร้อยสิบสอง
เหลือร้อยสิบสองเด้ตัดตัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรายได้จากอเมริกา
อืม
คันเฮาบ่กรอกมันจะเสียอยู่เท่าใดก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่เฮาได้
แม่น
น้องก็คือ Daen เขามาหาก็คือสิเอาพินมาให้เนาะแต่ว่ามือมือมืออาทิตย์ที่ก่อนนี่ประมาณวันพุธบ่วันพุธบ่ที่ว่ายืนยันตัวตนให้เพิ่นไปเนาะแล้วก็มียอดอีเมลมีอีเมลแจ้งมาแล้วว่าเงินได้ชำระแล้วประมาณอีก
อืม
สี่ห้า มื้อเงินสิเข้าเนาะซึ่งก็คิดว่าจะเข้าประมาณศุกร์เสาร์แต่ว่ามาเข้าวันจันทร์ก็คือมื้อนี้เนาะมื้อตะกี้นี่เนาะพี่น้องได้เงินเป็นที่ฮ้อย
เข้าวันจันทร์เนาะ บางกี้นี่ ออกแต่เรือนว่าสิไปเอาพินมันเฮาเอ้ามันคือแบบปกติบ่เคยเนาะแบบบัญชีมันบ่เคยแบบมีเงินเข้าเฮาเฮามันเห็นมันเตือนขึ้นมาหั้นนะมีเตือนขึ้นมาเฮาบ่ว่าติได้เงินเลยแล้วก็ไปก็เฮาว่าสิมาถามเจ้าว่าได้อีหลี
เตือน อ่า อ่า พอดีมาได้แล้วเพิ่นมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเมื่อกี้เนาะก็ตามวิดีโอนั้นเลยซึ่งยอดเงินก็เว้าไปเป็นเทียมหอยแล้วเนาะในตะกี้นี้
อืม
ก็คือเงินจากเดือนที่เขามานะเงินตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเดือนนี้เดือนสิบเอ็ด
เจ็ด ห้าเดือน อืม
สิบเอ็ดเอ้ยห้าเดือนเนาะพี่น้องเงินห้าเดือนได้เท่าไหร่ก็หนึ่งร้อยสิบสองเหรียญ
ร้อยสิบสองเหรียญ
หนึ่งร้อยสิบสองเหรียญกับประมาณ สามพัน ปลายกว่าบาทบ่
แม่น
สามพัน หรือ สี่พัน เนาะ
เพื่อสิได้เนาะพี่น้องยากรู้แล้วแบบรู้แล้ววิธีว่าหาเงินแบบมันมันหายาก
ยากอ่าแล้วก็
เพื่อสิได้เนาะต้องอดทนเนาะพี่น้อง
แล้ว แล้วก็ลายสองอาจจะเป็นการแบบว่าอ่าหลุดพ้นแล้วเนาะจากการที่แบบว่าบุกบืนมาเนิ่นนานแต่ว่าสำหรับสองแดนกับสองดำนี้ยังบ่แม่นเนาะพี่น้องเพราะว่าได้เงินแล้วก็คือเดือนเดือนหน้านี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เงินเดือนเดือนสิบเอ็ดได้จักเหรียญเลย
อีก เดือนนี้หลายกว่าหมู่เดะ
เดือนนี้ได้เท่าไหร่จักเหรียญ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเหรียญห้าสิบห้าเหรียญก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะพี่น้อง
อืม
<laughs> แต่ว่า
ก็ต้องให้มันฮอดร้อยจั่งสิได้เนาะ
อ่า แม่นก็ต้องฮอดร้อยเนาะก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคอยเบิ่งคอยเชียร์ให้น้องๆแล้วก็รวมทั้งทีมแล้วก็ทีมงานทุกคนนำแน่เนาะ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็คือเป้าหมายต่อไปหรือว่าอ่าภารกิจเนาะที่ต้องเฮ็ดในทุกๆเดือนก็คือต้องสู้ซนให้เงินครบหนึ่งร้อยเหรียญจึงสามารถเบิกได้เนาะเพราะว่าคือช่องอื่นที่ว่าผูก AdSense กับทิปในเมื่อก่อนนี่เงินบ่ฮอดร้อยเหรียญก็เบิกได้เพราะว่าเงินจะเข้ามารวมกับของทิปแต่ว่า Daen กับดำนี่ก็คือเป็นสองอิสระสองไผสองลาวเลยบ่เกี่ยวข้องกันเนาะ ก็ต้องเงินตัวเองก็ต้องประคับประคองให้มันฮอดร้อย
จั่งได้เนาะแบบ
แม่น
หมดเดือนแต่ละเดือนต้องให้มันได้ร้อยหนึ่งติ
อ่า นี่ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าคอยเป็นกำลังใจให้ทิปแล้วก็ทีมงานน้องน้องมาโดยตลอดเนาะคอยลุ้นคอยเชียร์คอยเม่นให้กำลังใจเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณอีหลีเนาะพี่น้อง
แล้วก็ ขอบคุณ
<laughs> ก็ต่อไปก็ยังอ่าให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ไปอีกเนาะ Daen
อืม
ก็พวกเราก็สัญญาว่าสิช่วยกันประคับประคองเนาะทีมงานให้มีเวียกเฮ็ดงานทำแล้วก็มีอ่าภารกิจ
ภารกิจต่างๆ
ที่อ่าต่างๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปเนาะ
อันเนาะอัน Daen ก็รู้เนาะพี่น้องว่าได้ยินแต่เขาเจ้าว่า
เป็นจั่งใดเคยท้อบ่
โอ้ยเคยท้อเพื่อสิมาฮอดมื้อนี้ จนอยากท้อจนอยากหยุดตั้งแต่พู้นแหล้ว
จั่งใด
เพื่อสิมาฮอดเนาะแบบรอคอยแบบมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่รอคอยมานานแสนนานเนาะพี่น้องหวังอยากให้มันฮอดมื้อนี้ไวไวเพื่อสิฮอดเนาะเพื่อสิผ่าน ผู้ติดตามเพื่อสิผ่าน ชั่วโมงนี้เนาะมันต้อง
ช่วงใดเป็นช่วงที่ลุ้นที่สุด
ตอนว่าผู้ติดตาม <laughs> ผู้ติดตามจะฮอดพันนี่ <laughs> ลุ้นแรงเดะป๊าดเถาะ แบบมันจึ้งหั้นนะเพื่อสินะ
อ่า
เพื่อมันสิฮอดพันเนาะพี่น้องในที่สุดก็ฮอดเนาะแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเล่นโทรศัพท์มันมีประโยชน์ว่าเล่นโทรศัพท์จั่งใดจึ่งได้เงินก็คือว่าซั้นแหละแบบ ถ้าเราเล่นโทรศัพท์เป็นประโยชน์ก็สิได้จั่งซี้แบบเราเฮ็ดตั้ง YouTube เนาะตั้ง YouTube แล้วก็เฮ็ดแบบมันก็ได้เงินเนาะ
อ่าคือ บ้านเฮานี่เนาะพี่น้องก็คือทางเลือกบ่หลาย
แม่น
อยู่ลาวนี่ก็คือหลายคนก็รู้เนาะว่าช่วงโควิดผ่านมาแรงงานลาวกลับจากไทยค่อนข้างหลาย ในลาวเองนี่ก็คือกันตกงานนี่ก็ค่อนข้างหลายเนาะ
แม่น
ซึ่ง หลายคนก็หันมาเฮ็ด YouTube เพราะว่ามันเป็นทางเลือกเดียวที่ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้คือถ้าบริษัทหนึ่งแม่นบ่ถ้าเราสิไปสมัครในบริษัทใดบริษัทหนึ่งเอาข้อยเรียนจบแต่ม หกแม่นบ่อ่ะข้อยเรียนจบฮอดแต่ม
แม่น
สี่บัวขอกบัวคำตายอิหยังจั่งซี้เนาะมาเฮ็ดเวียกกับทิปทิปซัพพอร์ตแต่
ถ้าไปเฮ็ด
บางบริษัทคันสิไปสมัคร
บ่ได้
บ่ได้อันนี้แหละคือข้อจำกัดของแต่ละบ่อนแต่ YouTube นี่บ่ได้
บ่ได้จำกัดว่าเรียนจบหยังมา
บ่ได้จำกัดว่า อ่าเรียนจบหยังมาชั้นใดมา
อยู่ที่ว่าใจเรามักเนาะแบบเราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะ
แม่น อ่า แล้วก็บ่เกี่ยวว่าเรียนปริญญาโทเรียนปริญญาตรีเรียนมเจ็ดเงินเดือนต้องส่ำนั้นส่ำนี้เท่ากันหมดแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเนาะที่เรียนปริญญาตรีก็จริงแต่บ่ได้เอาปริญญาตรีมาใส่โดยตรงในณจุดนี้เนาะก็เอาความรู้อื่นๆที่สะสมมาเนาะพี่น้องอ่าประมาณนี้เนาะ <laughs> คันเว้าโดนแฮ่งสิโดนเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง
อืม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจและก็เชียร์เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ
อ่า อ่า ซึ่งขั้นหนึ่งนี่ยังอีกเป็นสิบ ยี่สิบขั้นอีกต่อไป
ยังยังหลายยังบ่รู้แล้วก็
อืม
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เบิ่งแดงก็ขอบใจเอื้อยทิพย์หรือว่าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่เคย support มา
อ่าซื้อโทรศัพท์ให้เด้
ซื้อโทรศัพท์ให้เนาะแล้วก็โอ๊ย <laughs> แล้วก็ขอบใจหลายๆเนาะถ้าบ่มีเอื้อยทิพย์แล้วก็บ่มีผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อโทรศัพท์ให้ก็แสดงก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะแล้วก็
แฟนคลับนำ
<laughs> ก็คือสิบ่มีมื้อนี้แบบแต่กี้ก็คันคันบ่มาเฮ็ด YouTube นี่ก็ว่าจบไปจักสิเฮ็ดหยังแหล้วบ่รู้จักฮอดเวียกสิเฮ็ดเนาะพี่น้องแล้วก็พอดีว่าแม่หั้นก็อยากให้เฮ็ด YouTube ทั้งแม่ทั้งป้าทั้งพ่อเนาะแบบเชียร์เพิ่นก็ว่าเฮ็ดโลด YouTube หั้นว่าสิลงทุนให้ว่าเพราะว่าเห็นแม่เฮ็ดแล้วไปบ่รอดเนาะ
<laughs> คิดว่าเฮ็ดแม่เฮ็ดแล้วไปอันไปได้ดีแล้วก็เลยอยากให้ลูกเฮ็ดบ่แม่นเนาะคือแม่เฮ็ดบ่ผ่านก็เลยส่งลูกมาต่อความฝันของเพิ่นนั่นเองเนาะพี่น้อง
อือฮึ อืม แล้วก็อันนี้ตอนนี้ก็เป็นความพันของแบบในหลายหลายหลายคนในครอบครัวเนาะแบบอ้ายเพิ่นก็เพิ่นว่าถ้าเราอะอยากได้ไม้กันสั่นเพิ่นว่าถ้าฮอดห้าพันซับจั่งสิซื้อให้นี่ก็
อ่า อ่า
ลุ้นต่อไปอยากให้ฮอดไวไวเนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเพราะว่าอยากได้ของขวัญแบบโทรศัพท์เราก็มันอยากแบบถ่ายบางเทื่อก็มันกันสั่นก็บัตรมีบัตรบ่เนาะถ้าได้ไม้กันสั่นมันก็คือสิง่ายกว่านี้
อ่า แม่นเนาะก็ยังมีอีกหลายอย่างเนาะซึ่งก็คอยลุ้นคอยเชียร์ต่อไปเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซาแดนเมืองชนให้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายตอนนี้เราก็ได้ไปเฮือนไอ้ทิพย์เนาะพี่น้องไปจนค่ำพอเพิ่นรู้แต่ว่าไปเอาพิณเนาะพี่น้องแล้วก็เพิ่นยังบ่ได้รู้ดอกว่าได้เงินนะมันสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่น เขาก็สิหกหกแน่นะเพราะว่า
ป๊าด
อันนี้
มืดแห้งขนาด
สิมาซื้อไผ่พอถูกว่ามายัง
ไปทั้งเดือน บ่
เซอร์ไพรส์ยูทูบ
ลงยูทูบได้แล้ว
ได้แล้ว
หายไปได้เลย
หลังยัง
โอ้
เอาไปควายวะ
เค้กมาเลยเลย
เอาไว้แม่นแม่น้อง
เป้าไปแล้วเหรอ
โอนเขาข้องเอ้ยทีเพื่อที่ใดเด้
เออ
ลืมลืมคำถาม ลืมคำถามโอนเงิน
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้แล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้ว
หนึ่ง มันก็เส้นหนึ่ง หนึ่งสอง
มือก็เปื้อนเฮ็ดอะไร
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ ตอนนี้ก็มาหอดพอแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งก็ยังไล่ขั้นอยู่พี่น้องนี่บัดนี้ก็ต้องเงินมาแทนพอนะเพราะว่า เดี๋ยวเอาเงินพอหัน ก่อนสิมาเพื่อสิมาหอนี่ก็ได้เอาเงินแบบยืมเงินพอนะว่าง่ายๆก็ก็สิโทรศัพท์อันพี่น้องแล้วก็สิมาให้เพิ่น
แต่แต่ก็ยังบ่จุบบ่
ตอนนี้ยังบ่จุบยังบ่จุบแล้วหลานอยู่
ตายไปแล้วเนี่ย
หลานอยู่
ล้านหนึ่ง เอา
อันก็เส้น
อันนี้เส้นหนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้เอาเงินให้พอนะพี่น้องจำนวนหนึ่งแบบค้างค่านะเพิ่นก็บ่อยากได้ดอกเฮาอยากให้เพิ่นเพราะว่า เมื่อหน้าเมื่อหน้าอยากสิเอาเองอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อยากขอบใจเอื้อทิพย์เนาะขอให้เอื้อทิพย์อยู่ดีมีแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอให้ฮอดหนึ่งแสนซับไวๆเนาะถ้าบ่มีเอื้อทิพย์แสดงก็บ่มีในมื้อนี้เนาะแล้วก็ถ้าบ่มีพ่อบ่มี พ่อแม่พี่น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องแล้วก็
แฟนคลับ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะ
แล้วก็อยากขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคือเก่าให้พี่น้องอวยพรบ่เก่ง ตอนนี้ก็
ดีใจบ่
ใจแห้งอยากให้ ไหน เพราะว่าบ่เคยได้หาเงินเองนะพี่น้องบ่เคยได้ เงินฮอดล้าน ตอนนี้ก็ภาคภูมิใจเนาะที่ได้หาเงินมาให้ เจ้าสิว่าแล้วนะไม่ได้อยากให้ พอแล้ว
เนาะบ่ให้ดอกตั้งใจหาเงินหาคำ อันนี้ก็ซื้อไว้เอ้า เดี๋ยวนำ เส้นหนึ่ง
เพราะว่าบ่เคยหาเงินเองได้ด้วยตัวเองนะพี่น้องด้วยแบบว่าแบบบ่เคยหาเงินเองได้เนาะแบบล้านหนึ่งเนาะ ส่วนหลายก็สิมีแต่ผู้ใหญ่เนาะแบบเอาให้ซื่อๆ <laughs> อยากให้ เออพอแล้ว